วันนี้แจ็คจะมาทำไก่ผัดหอมเป็นกับข้าวที่ทำง่ายๆนะครับทำออกมาแล้วเนี่ยไก่นุ่มรสชาติกลมกล่อมเผ็ดนิดๆแต่ว่าอร่อยมากพร้อมแล้วไปเริ่มทำกันได้เลยครับ ขั้นตอนแรกเดี๋ยวแจ็คจะปั่นพริกกระเทียมเก็บไว้ก่อนนะครับเช่นเคยเครื่องปั่นพกพา ใช้ง่ายสะดวกมากๆพริกแดงจินดาครับแจ็คใช้6เม็ดนะตามด้วยกระเทียมจีน8กลีบ พอใส่ลงไปแล้วก็ปิดฝาครับปิดฝาแบบนี้ปุ่มกดอยู่ด้านบน กดปั่นได้เลยครับ นี่ ง่ายๆ ปั่นละเอียดนะครับ คลิปนี้แจ็คใช้แบบละเอียดเลย นี่ครับละเอียดแบบนี้เลยนะใช้ได้แล้วพักไว้ก่อน แล้วก็มาหั่นหอมหัวใหญ่ครับ ต้นหอมแจ็คใช้4ต้นครับอันนี้หั่นท่อนนะ สำหรับต้นหอมเนี่ยหั่นเป็นท่อนๆ พริกชี้ฟ้าแดง1เม็ดอันนี้หั่นแฉลบครับ ส่วนตัวนี้เนื้อไก่นะครับแจ็คเตรียมไว้แล้วเป็นส่วนสะโพกน้ำหนักครึ่งกิโลกรัมหั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะครับล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยทีนี้ตั้งกระทะผัดได้เลยครับ จุดไฟใช้ไฟกลางๆนะครับไม่ต้องใช้ไฟแรง น้ำมันพืชครับ ประมาณ2ช้อนโต๊ะ พอน้ำมันร้อนใส่พริกกระเทียมที่เราปั่นไว้ลงไปครับ ผัดพริกกระเทียมให้หอมก่อนเลยนะครับ พอพริกกระเทียมมีกลิ่นหอมดีแล้วให้เราใส่ไก่ลงไปครับ แล้วก็ผัดให้เข้ากัน ผัดให้ไก่สุกตึงเลยนะครับ เนี่ยครับพอไก่เริ่มสุกตึงแค่นี้ก็ปรุงรส ซอสหอยนางรมครับ2ช้อนโต๊ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาว2ช้อนโต๊ะ เพิ่มรสกลมกล่อมด้วยน้ำตาลทราย1ช้อนชาครับ ใครชอบผงชูรสใส่ได้นะครับตามชอบได้เลย ผัดให้เข้ากัน เดี๋ยวถ้าน้ำน้อยเกินไปเนี่ยเติมน้ำเปล่าได้นะครับ ตอนนี้แจ็คยังไม่เติม ขั้นตอนนี้แจ็คจะผัดให้ไก่สุกเลยนะครับ อย่างที่บอกถ้าน้ำน้อยเกินไปเดี๋ยวค่อยเติมแต่ว่าถ้าน้ำพอดีไม่ต้องเติมก็ได้นะครับ รอดูน้ำจากตัวไก่ก่อน นะครับตอนนี้ไก่สุกแล้วใส่หอมหัวใหญ่ที่เราหั่นไว้ลงไป ตามด้วยพริกชี้ฟ้าแดงครับเพิ่มสีสัน ขั้นตอนนี้ผัดให้หอมสุกก่อนนะครับ พอหอมใหญ่สุกใส่ดีแล้วใส่ต้นหอมหั่นท่อนลงไปครับ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน เล็กน้อยก็พอละ แค่โดนความร้อนทั่วๆนะครับ นี่ แค่นี้ก็พอครับ แค่ต้นหอมโดนความร้อนทั่วๆแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ ปิดแก๊สได้เลย นี่เสร็จแล้ว ไก่ผัดหอมลงจานครับทำง่ายรสชาติอร่อย นี่ครับไก่ผัดหอม ถ้าราดข้าวนะโอ้โห อร่อยมากครับนี่ ชิมแบบนี้เลยคำใหญ่ๆ ไปครับ เผ็ดนิดๆหอมหวาน ส่วนน้ำผัดเนี่ยกลมกล่อมเนื้อไก่นุ่ม ทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับทำง่ายอร่อยมากทานกับข้าวเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ